เรื่องเด่นๆของคุณเป็นเรื่องงานนะเรียกว่าหน้าที่การงานมีการเติบโตนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นฐานนะคะให้หน้าที่การงานของเราเนี่ยมีความเติบโตมากขึ้นแล้วหากคุณคิดจะลงทุนในธุรกิจต่างๆเนี่ยตอนนี้สามารถทำได้นะคะเรื่องของการเงินค่ะนะคะมีเข้ามานะคะมีเข้ามาไม่ขาดมือเลยละทีเดียวนะคะแถมยังมีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นการเงินกระแสของการเงินหมุนคล่องมือมีเกณฑ์การเสียเงินให้กับเพศตรงข้ามนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโชคใหญ่ไม่มีอาจจะได้รับของขวัญของฝากอาจจะได้โชคเล็กๆน้อยๆนะคะเท่านั้นเองนะเรื่องของความรักค่ะความรักของคุณราบรื่นนะคะนะมีความราบรื่นแต่ถ้าเกิดใครก็ตาม ที่มีรักซ้อนซ่อนไว้ต้องระมัดระวังค่ะนะคะคุณจะเจอกับคนที่เขาเรียกว่า มีเจ้าของด้วยนะคะคือเขาก็มีเจ้าของเราก็มีเจ้าของหรือเขาไปมีคนอื่นอย่างเงี้ยตอนนี้เราต้องระมัดระวังนะรวมถึงคนโสดด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีคนเข้ามาพัวพันคุณแหละแต่เป็นคนที่เขามีพันธะอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเป็นเรื่องของการพูดคุยกับเพื่อนสนิทนะคะหรือมีความเห็นต่างกันมันจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่ง สำหรับตัวเลขมงคลค่ะเลข4เลข7แล้วก็เลข3